ถ้าเรามาถ่ายตอนเย็นอ่ะ มันจะหนืดมันถ่ายไม่ออก
อืมอืม
ออกแต่ออกไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้ามันมีอุณหภูมิปุ๊บมันจะใส
ครับ
มันใสปุ๊บเราถ่ายแล้วมันก็ถ่ายออกหมด เวลาเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อันนี้คือน้ำมันใหม่
อ่าเข้าไปรอแล้วแปดลิตร
อ่า
เดี๋ยวเราต้องถ่ายออกเติมถ่ายออกเติมอนุกรมเป็นจนครบแปดลิตร แล้วก็รันเครื่องเช็คระดับ
อืม ครับ
เออสมควรจะต้อง เปลี่ยนแล้ว
อันนี้น้ำมันเก่าออกนะครับ อืม
กองอ่ะ อันเนี้ยเขาเรียกว่ากองใต้ก้นอ่างใช่ป่ะ คือถ้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันตามระยะ
ครับ
น้ำมันมันไม่แย่ มันไม่จำเป็นที่ต้องเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนกองก้นอ่าง ในเคสกรณีที่เปลี่ยน ก็คือ น้ำมันเดิมแย่แสนสองแสนกิโลไม่เคยเปลี่ยนเลย น้ำมันแย่จัด กองข้างใต้ก็จะตัน